เกษตรง่ายๆสไตล์ผู้หญิงฝากกด subscribe ด้วยนะครับ
ได้เจอสัตว์ประหลาดอุ้ยตกใจมากเลยว่าเกือบเหยียบมันไปเลยอ่ะมันคืออะไรลูก
อุ้ยหนักมากอะพอยิ่งดึงอะ
มันมีชีวิต
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ชายหาดราชมงคลค่ะ หาดวิวาห์ใต้สมุทรค่ะ วันนี้พักเครื่องเกษตรไว้หนึ่งวันค่ะ พาครอบครัวมาเที่ยวทะเลกัน
เอ๊ะหลบมึงยังเหรอวะ
ตอนนี้น้ำทะเลลดลงไปเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินสำรวจร่องรอยของน้ำทะเลกันนะคะ โอกาสแบบนี้ไม่ได้หากันได้ง่ายๆเลยค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ไปเลยค่ะ
นั้นยังมีน้ำอยู่เลย
อันนั้นมันเป็น คนแบบมาเดิน
แม่แม่
อ่าหอยลูก
แม่มันเดินได้อยู่นะมันมีชีวิตอยู่
คน ค่ะใช่ใช่ใช่
คุณยายมาดูหอยตรงนี้แล้ว
เด็กๆก็จะตื่นเต้นมาก ได้เห็นสิ่งแปลกๆในทะเล ถ้ามีน้ำอยู่นี่จะมองไม่เห็นเลยนะเนี่ย
บ้านมาดูหอยตรงนี้แล้ว
พอเห็นไหมมันเดิน
เห็น
ตอนนี้เราก็เดินมาไกลมากแล้วนะคะพี่มังกร
คุณยายมาดูหอย เดี๋ยวนี่ อืม
เฮ้ยมีตัวอะไรอยู่ด้วยเนี่ยในทะเลเนี่ย
ถ้าถ้าเราเอาไปปล่อยดีกว่าสงสารมัน เอาไปปล่อยที่น้ำกัน
นี่มันคือตัวอะไรคะเนี่ย
ไม่รู้สิ
โอ้ยตายหรือยังเนี่ยขยับไหมปานจับดูสิ
ของเล่น
มันคือของเล่น ก็ตกใจหมดเลยว่าคือ starfish ปลาดาวนี่
นี่เจ้าปูยักษ์
ปูยักษ์เป็นหรือตายลูก
ตายแล้ว
โอ้ยปลาดาวอะ ปลาดาวปลาดาวมันเดินได้ด้วยอะ
อะไรอุ้ยนี่ก็มีชีวิตแต่ว่าเราให้มันคว่ำก่อน
โอ้พลิก สองตัวเลยอะโอ้โห
อันนี้ใบไม้
สุดยอดเลยอะ ปิดปลาดาว ปลาทิชชู่
ปลาเด็กชื่อ
เย้เดี๋ยวเราเก็บไปทิ้งด้วยดีกว่านะ ดื้อนะเนี่ย ชักตีนใส่เราเลยนะเนี่ย แค่จะขอชมสักหน่อยเนี่ย ตัวนี้ลาย โชว์เลยค่ะ โชว์เลยค่ะ
เดี๋ยวก็จ่ายมวนปลาโจบมัน
ไหนไหน
เดี๋ยวตา นั่นนะ
เฮ้ย
เนี่ยก็ตัวเต่านี้เนี่ย ซึ่งก็มวนก็ในเบ็ด
ไหน
อืมแต่ว่าหลังหลัง
โอ้
อืมมันมันรถตัวนะนั่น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  นั่นนะเนี่ยก็อย่างเงี้ยรัง
ตึง
เออ
มันเดือดเลยอยู่
อืมมันเหมือนกาบมันเลย
มันจริงมันปัญญาเลยเจอ
เอ อเนี่ยเนี่ยรัง
โอ้
ปลาในทะเลตุกจนิดนะแต่ว่าเรามายิกกัดแล้วมันจะ ออกขึ้นเองได้ล่ะ นี่มันไปตำเอง
โอ้เนี่ยเยอะแยะเลยคุณยาย
น้อยนั่นสามตัวนู่นตัวนู่นตัวกันตัวเล็ก
มีสองตัวเลยเนี่ย
อะไรมันกาดดอก ตัวเดียวรังหนึ่งตัวหนึ่งรัง
อ๋อ
อ๋อ
หนึ่งตัวหนึ่ง
มันคือตัวยาวใช่ไหม
มันใช่เดือนกันนะคะไม่
เออ
ตอนนี้เรากำลังเดินจะถึงน้ำทะเลแล้วค่ะ
เราเดินเกือบถึงไกลมากขอบอกว่าไกลมาก
เกาะ แล้วนะคะ
ไกลมาแล้ว
โอ้ สุดยอดมาก สุดยอด ถามหา หอยตะเภาบ้าง
ลองเนี่ย
เนี่ยน้ำเริ่มขึ้นนะเนี่ย หรือว่าน้ำจะไม่เจอสัตว์ประหลาดอุ้ยตกใจมากเลยว่าเกือบเหยียบมันไปเลยอ่ะมันคืออะไรลูกอย่าไปโดนมันนะเผื่อมันมีพิษนะ
แล้วก็มีตัว
อยากให้เพื่อนก็ดูก่อน
ไหนไหนไหน
มันเป็นตัวสีชมพู
เฮ้ยตายแล้ว
น้ำทะเลไม่มีอะไร
แค่นั้นเลย
เฮ้ย เราเจอสัตว์ประหลาด ปันขุดดูที่ปัน
ไม่คือเปลืออะไรมันมันมันลงไปเปลือ
โอ้
โอ้ยมาไกลมากเลยค่ะ
แต่มือ
กลับกันดีกว่าพวกเรา
นี่หนักมากอะคุย
มันมีชีวิตอ่ะ มันไกลมาก
ก่อน
อุ้ย
มันก็มีแค่นี้แหละ
เฮ้ยเอ้ย
ไอ้
มันบีบน้ำใส่ด้วยอ่ะ
นึกออก เหมือนไอ้อันอ้อยห่วงจางงั้น
เออมันคืออะไร
มันบีบน้ำใส่ด้วย
มันคล้ายๆอ้อยห่วงจาง
เหรอ
อย่าวีบมัน
แล้วมันมีพิษไหม
มันจะปนน้ำเยอะมันไม่มีฟีดก็กินได้
เหรอ เหรอลองดูที่ลองลองลองขูดอีกดิ
ตาจ่ายยันหน้าปล่อยน้องอันมันปนมันน้ำออกอะไรอย่างเงี้ยมันคือมันเหมือนอะไรเลยอ่ะ
นี่แหละสัตว์ทะเล
นี่แหละ
มันเหมือนอ้อยห่วงจางมาก
ใช่ เออ มันคล้ายๆอ่ะ
มันมีลูกตาด้วย
ไหน
นั่นลูกตาไม่จ่ายหรือว่ามัน
แม่มานี่แล้วเราเจอสัตว์ประหลาด
ขุดเร็วขุดขุดขุด
เราเจอสัตว์ประหลาด
เร็ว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 ช่วยกันขุดหน่อย
ขุดเร็ว ขุดไม่มีอะไรมาเลยนะ
แม่
ไม่กล้าจับเลย
เจอสัตว์ประหลาด
รวงกับดินนั่นหลกรวงกับดินเลยดิ
อุ้ยหนักแต่เล็กนะ
นี่มันตีจะตายดิ
เหมือนงดเลย มันเป็นอะไรสักอย่างอ่ะ
โอ้ ลงไปลึกด้วย
เออ
ลงไปลึกนุ้ยโอ๊ย
เฮ้ย ไม่กล้าจับอ่ะมันนุ่มนิ่ม เออไปหาอะไรมาจับ
ไม่กล้าจับมันมันฟังอยู่ลึกนี่ตัวอะไรวะ
ช่วงช่วงตื่นเต้น
โอ้ยหนักมาก
หนักมากเลยเหรอ
ฮัลโหล
อี
อ่ะพี่นิมจัดการที่พี่นิม
เหนียวดึก
ฮัลโหล
อีหลังมา
อะไรอ่ะโอ้ยหวงจางไหม
อะไรมันขุดลึกอีกอ่ะ
แต่ไม่คือไม่ต้องมาจ่ายก็ไม่รู้อะไร
ลองเอาออกมาดูดิ
มันมีชีวิตอ่ะ
มันอยู่ลึกอีกอ่ะลองดึงออกมา ดึงดิ
เออ
อุ้ยตัวอะไรก็ไม่รู้ โอ้ย
โอ้ยตัวอะไรก็ไม่รู้เลย
โอ้โหสับปะรด
ขุดขุดขุด
มันไม่รู้มันคือตัวอะไรนี่ นี่
ดิงดิง
ไม่รู้ตัวอะไรเนี่ย
ปาน
ไม่รู้กัน
เอ๊ะเราจะ
โอ้ยมันม้วน
มันอยู่ใต้นี้อ่ะมันตรงนี้มันติด
ไม่รู้คือตัวอะไร
เอาได้เร็ว
มันขุดนิ้วเลย
ไอ้นี่ฮะ อย่าเล่นดิ
เลย
ไอ้นี่ไม่กลัวเลยขึ้นไปขึ้นมาอยู่
เนี่ย
แล้วมันมีนะมันด้วยอ่ะมันง่วงมันเหมือนป่ามึกกันตรงนั้นเห็นไหม
เหรอ
ปลาหมึกเหรอ
มันเหมือนสัตว์ประหลาดอ่ะ
มันเหมือนน้อยห่วงจางเลย
โอ้ยออกยากดิใบไม้อะไรก็ไม่รู้
นี่เราต้องแฟกตามดินแฟก
ใบไม้ที่
เออตรงนั้น
แฟกตามตัวมันเดี๋ยว
เน่า
ต่างน้ำน้ำมา
แฟกตามตัวมันต้องแฟกตามดินตามนี่ตัวมันอยู่นี่
นั่นมันอยู่ตรงนั้นดู
มันนี่ตัวมันฟังอยู่ในนี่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 
อ๋อ
โดนไม่กล้าไม่กล้า
เนี่ยมัน มันจะตายไหมเนี่ยมาช่วยชีวิตมันก่อน
แล้วก็โยนไปในน้ำ
ฮะ
ช่วยเยอะไปแล้วเจอสัตว์ประหลาด
มา เออ
มีเจอสัตว์ประหลาด
มันฟังลงรอบมันฟังตัวลงรอบ
เป็นไงพี่นิม
ได้แล้วก็ดู
มันนิ่มๆอ่ะเออมันนิ่มๆสีชมพู
นี่ไง ดิ้ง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 
เออ
ดิ้งดิ้งดิ้งน่ารัก มันมันโหนช่างมันคืออะไรอ่ะไม่ช่างปลาหมึกเลย
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
นี่นี่เดี๋ยวเราอะไรว่าหวังจาง
น่าใจมันก็เจอสัตว์ประหลาด
คนจีนก็จับกินมันเป็นเป็นแปลกๆ
เขาไม่ได้ยิน
One, two, three, come on!
ขอบคุณที่รับชม อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ